เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร หน้าแหกอีกแล้วค่ะทุกคนแม่ หมอจะรับเย็บหรือเปล่าไม่รู้นะคะ กับกรณีที่ออกมาพูดเรื่องที่ว่า คุณพิธาเนี่ย เหมือนไปเรียนต่อเมืองนอกจริงหรือเปล่าอะไรใดๆ แล้วก็เรื่องเนี่ยที่เกี่ยวกับการแปลอักษรที่เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพาไปเริ่มเรื่องราวก่อน ว่าเขากล่าวหาอะไรแล้วเดี๋ยวมีเฉลยในตอนท้ายนะคะ ช่วยฟังคลิปให้จบกันด้วย บางทีฝั่งนู้นก็มาด่าแอนทีฝั่งนี้ก็มาด่าแอนทีก็คือดูแต่หัว ไปไม่ถึงตอนท้ายนะคะ เรื่องราวดราม่ารอบนี้นะ มาจากการที่คุณทิมพิธาเนี่ยไปร่วมงานจตุรมิตรครั้งที่ 30 นะ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้ขึ้นแปลอักษร2ครั้งสมัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ แต่เมื่อย้อนไปดูบทสัมภาษณ์เนี่ยบอกว่าไปเรียนต่อนิวซีแลนด์ตั้งแต่ 11 ขวบ จึงไม่น่าเป็นไปได้ที่จะได้ขึ้นแปลอักษร โดยมีประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียล เกี่ยวกับการที่คุณทิมเนี่ยนะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้ขึ้นแปลอักษร ซึ่งณช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คุณทิมพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าไปเรียนเมืองนอก มันก็เลยเป็นจังหวะให้เพจ Facebook วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยออกมาตีแผ่ในประเด็นนี้นะคะ โดยทางเพจเนี่ยบอกว่าทุกคนคะเพจนะไม่ใช่แอนนะเพจนั้นนะคะ ภาพถ่ายคุณพิธาม.3 โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพหน่อย ที่เขาเอามานี่นะคะ คุณทิมหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเห็นอยู่เนาะนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเฉลยวงนี่คือใครนะคะ จากภาพเนี่ยบอกว่า แหล่งข่าวแจ้งว่าคุณพิธาเรียนไม่จบม.3 แล้วย้ายออกค่ะ เรื่องไปเรียนที่นิวซีแลนด์คือไปจริง แต่ทำไมสัมภาษณ์ว่าไปเรียนตอนอายุ 11 ถึง 12 ขวบ อาจให้ดูน่าสงสารหรือจำผิดก็ไม่ทราบได้ ส่วนที่ขึ้นสแตน2ครั้งเป็นไปได้2ความหมายคือ 1 ขึ้นสแตนงานลูกเสือโลก1ครั้งและขึ้นงานบอล1ครั้งตอนม.2 ประเด็นที่2ขึ้นงานบอลตอนม.2 ทั้ง2ครั้งคือวันเปิดและวันปิด ขอความเป็นธรรมเรื่องคุณพิธาเรียนถึงม.3 ด้วยนะคะน่าสงสารมากค่ะ นี่คือเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะคะ ทีนี้พอเพจนี้โพสต์แบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ทีนี้ชาวเน็ตหลายคนเขาก็เลยต่างสงสัยว่าเอ๊ะ แท้จริงแล้วคุณทิมเนี่ยได้เดินทางไปเรียนเมืองนอกที่ประเทศนิวซีแลนด์ในช่วงวัย 11 ปีจริงไหม ล่าสุดค่ะ มีคำตอบกับคำถามที่หลายคนต้องการรู้ นี่มาคำตอบแล้วนะคะ ฟังกันให้ดีๆนะ ผู้ใช้ Facebook นามว่าโอริโอ ปิปริยวัฒน์ ได้ออกมาเฉลย ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าห้องที่เช็คชื่อนักเรียนขึ้นสแตนทุกเช้านะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทิมพิธา ในฐานะอดีตหัวหน้าห้องม.2 ห้อง 25 กับม.3 ห้อง 35 ผมโอ เพื่อนเรียกเตี้ย ซึ่งแอนเดาว่าก็คือคนที่อยู่ด้านบนนี้นี่แหละนะคะกท 22718 ทิมพิธาเรียนอยู่กับผม ขึ้นแปรอักษรร่วมกันเป็น BCC 145 ตลอดกาล ผมเช็คชื่อนับจำนวนนักเรียนทุกเช้า ประเด็นเรื่องไปเรียนต่อเมืองนอกทับซ้อนเนี่ยโกหก ขออธิบายตรงนี้ฟังกันให้ดีๆ เขาไปเรียนจริง แต่เป็นแบบไปเรียนซัมเมอร์เข้าแคมป์ตามประสาปิดเทอม จนพร้อมก็ไปเรียนต่อต่างประเทศเต็มรูปแบบ ดังนั้นแยกแยะนะครับ จบดราม่านะครับ #BCC 145 และทีนี้ถ้าเราไปดูประวัติอันนี้จบของเพื่อนคุณทิมแล้วนะคะ ทีนี้แอนบอกก่อนว่าข่าวนี้แอนเอามาจาก Bright Today นะคะ เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า ถ้าหากดูประวัติของคุณทิมตามสื่อโซเชียลเนี่ยจะระบุว่าคุณพิธาเข้าศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เป็นคนเกเร คุณพงศักดิ์ซึ่งก็เลยส่งคุณพิธาไปศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์เมื่ออายุ 11 ปีในเมืองฮามิลตัน และอาศัยอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ฐานะปานกลาง เมื่อสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา คุณพิธาเข้าศึกษาต่อที่คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาการเงินภาคภาษาอังกฤษ จบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ได้รับทุนการศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสออสติน จากนั้นนะคะ เข้าศึกษาต่อปริญญาโทที่วิทยาลัยการปกครองเคนเนดี มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในฐานะนักเรียนทุนต่างชาติชาวไทยคนแรก ควบคู่กับการบริหารธุรกิจที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ในพุทธศักราช 2554 ก็หวังว่า จะจบประเด็นเรื่องแปลอักษรเรื่องงานจตุรมิตรครั้งที่ 30 กันได้สักทีนะคะ